ไปใส่เนาะ
เธอจะมาถ่ายฉันทำไมน้องเบล
เอาก็ไอ้ทายนี่
จะมาถ่ายฉันทำไม
บ่เห็นหน้ากันตั้งมือหนึ่งไหมใหญ่
เราไทย เพราะในขามมืออยู่
ไปยัง
สิพากันไปใส่นี่
ไปยัง เดี๋ยวสิไปพูดละไปบ้านพูดละไปยัง
บ่อืม
มาให้แน่ไปจ้ะไอ้ผิวดอก
ไป เราจะไปบ้านผีกันนะคะ
มีแต่ปูเป็นไข่
ไปบ้านผีกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีจ้า กินแรงเหรอติพ่อ ออกมาหาเด่นค่ะ มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
ป๊อปป๊อปป๊อปอันนี้ลังเราใช่ไหม
ได้อย่างกี่แรงเนาะใส่แค่นี่ นี่เด้ลัง
อ๋อลังใหญ่เหรอพี่เห็นลังหนู
เดี๋ยวสิโทรหาเราไปยังขึ้นไป
นั่งใหญ่ผมเอาไปไว้ข้างบนอยู่ข้างบนไม่ใช่เป็นฝากไว้ข้างบนโอ้ยพอหัด
ขออนุญาตเขาพื้นที่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เอาไปใส่เบิร์ดขึ้นอยู่ทำไม
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to
Happy birthday to you
you
เนี่ยแผนกปิดไฟ
Happy birthday to you
Birthday to Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday เอาเด้อ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
บาด จักเฝ้าว่าเฝ้าเย็นบนเทียนกระจุดบ่เบิด
ฮะ
ขอบคุณมากมากๆเลยค่ะ
ข่อยเลียนลี่น้ำสนน้ำหยังอยู่
เธอต้องขอบคุณใครพูด
ขอบคุณพี่ Nubon ด้วยนะครับ โทรส่งสัญญาณนะฮะแต่โทรส่งสัญญาณยังอันเกียบแม่นมัน
วันเกิดผู้ใดวันเกิดผู้ใด
แต่ป่านนั้นยังจุดเทียนมาพ่ออยู่
มันเกิดนางเอก
อ๋อ
วันเกิด
เอา
เกิดครูจินบ่โอ้ยเนาะ
นางเอกอุ้มครับผมวันเกิด วันเกิดน้องไฟตัวจาน
โอ้ยไม่ไม่ป้าสิ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยไปป้าเจ้าไหนเนาะเอาเจ้าอยู่ดีไม่แห้ง
ป้าดเอาเธออยู่ดีมีแห้งมาละเออเอาเอาครูจินเพิ่นเกิดวันเกิด
เทียน
ขอบคุณค่ะ
น้องอุ้ม
เอาเสียบไฟลาเสียบไฟ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
เออ
เสื้อใหม่ไลายมาอยู่ก็ปิดไฟยังขึ้นมาแล้วก็ปิดไฟเอา
โอ้ปาดปาดปาด
ซื้อเขาด้วยความว่าเขาเตือนสวยเขาตั้งใจไว้สั่งดอกกุหลาบให้
เออ
คือว่า
เออ
เธออย่างดี
จังว่าได้ว่าได้
เออ
โทรหากับยายบนอย่างดียายบนก็ว่ายายคืออยู่ออกมาคำเจ้ว่าซั่น
อืม
บันเพียงกับว่ามีดอกกุหลาบขายเนาะเธอมันก็มีแตัวดอกดาวเลี้ยงเขาก็ได้
เธอมาบอกฉันด้วยนะเนี่ย
อะไร
ได้เค้กให้
โอ้ย
SBD นะครับเธอ
เออครูจิน
เอ อ
ขอบคุณนะคะ
ไหมแน่นอนนะเว้ย
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
ครูจินเซอร์ไพรส์กัน
ปาด แมนครับผม
แน่นอนแน่นอน
เสื้อไผ่ยีรีค่ะว่าได้ตั้งหลักเลยยางขึ้นมาเกาขาขึ้นมา
เออเออเอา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 
เอ้าคือปิดไฟไปสิวะ
อืม
โอ้ตั้งใจนะเที่ยแรกเบ้ากล้าเบ้าได้เตรียมปากเลยพี่น้องเที่ยแรกผมบอกไปได้
โอเค
อืมเสื้ออะไรอ่ะ
ผู้ที่สองในผู้ที่สองในชีวิตได้เคียจากผู้กันพล
ผู้ใด
เอาผู้แรกผู้ใดล่ะ
คนแรกคือหมูสนิทอีเจน
เอา
เพราะว่าหมูสนิทมีสองคนเจนกับแซก
เออ
ไม่สินะ อันนี้ผู้ผู้ที่สองในชีวิตที่ได้เค้กจากผู้งานตะพลนะ
บา
ว้า
ครับผม
อ่าโอเค happy birthday สุขสันต์วันเกิดน้องอุ้ม
วขอบคุณ นะคะเค้ก เค้กสวยมากเลยทุกคน
เออกับผู้หญิงไงล่ะครับ
เพลงน่ารักมากเลย
สวัสดีครับเธอ
ไอ้อัน
มา
ไอ้ไอ้อันว่ากูอยู่นึงว่าแต่น้ำ
บอกไงคือนัดกันมาบ่
ฮะ
หนุ่มอยู่บ่ได้ยังเชียร์มาเลยกันว่า
นัดกันมาอะไรก็ไม่เขาซื้อไฟยังสิบ่
ไม่ได้นัดกับน้องอุ้มแต่นัดกับน้องฟุก
อ๋อ
เออเขาเรียนตาปิ้นมาหันนี่ได้ยินแต่เสียงไปรี่หิมุมนั่นเทียนกับจุดว่าเบิด
ว่าอยู่ ว่าอยู่ว่าเป็นหยังเอื่อยคืออัน
สภาพบอกเบลบ่อยู่เฮือนละแม่สนะ มันมาถ่าเสื้อไฟบ่นี่บ่เบล
ใส่
เอื่อยคือสิมาเอาร่างอยู่สำนักงานวะที่
โอ้ถ่ากินเค้ก
ใส่
จริงเราจังมากเอาก็ได้
ใส่บักเกียวเกียวเกียวเงาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปกันไว้ซะก่อนหลักกันไว้ซะก่อน
กันไว้ซะก่อน
เห็นแต่เสียงไฟรถเย็นหูบนเนาะ
เอ่อ
เหยียบตัวนี้โอ้
อิสราเอลมาถ่ายคลิปรัดไว้บ้างหันน่ะ
ย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่
บ่ จะไปดันเข้าไป
คันมี
บ่ยา
ะ
คันมีโอกาสก็จะได้สร้าง
น้ำคนเขาซ้ำ
เอาไปอยู่
ดอกไม้ให้อยู่เนื่องจากเขาตื่นสวยแล้วแหละเธอวันนี้เขาปวดหัว
พี่น้องเขาเบิ่งคนหวาน มาเบิ่งเขาเจ้าหวาน
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเค Happy Birthday
เอานางซะก่อนนางซะก่อน
สุขสันต์วันเกิด น้องอุ้มนางเอก สาวประจำทีมงานบอลำเพชรลำเพลินเออคู่จิ้นเพิ่นอันยังกว่าอันเสื้อไผ่เอาเค้กมาให้
บ้านฮักอีเอฟครับ
ปานฮัก AF ค่ะ
บ้านนางเอฟอืมเอาอยู่ดีไม่แห้งเลยล่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
แต่ว่าอันนี้ ของฟุกนาตาพลผู้เดียวเลยครับ ผมอันพี่น้องฝากมากกับมีอยู่ แต่ว่าอันนี้ของฟุกนาตาพลโดยตรงเลย
โอ้อันนี้อันนี้ของผู้เดียวเลย
แม่นครับผม
อยากเก็บฟังเก็บมาเก็บไฟยังเก็บ
บ้าตีของมาเกี้ยวด้วยไปเหี่ยวยาที่บ้านมันเป็นของขวัญวันเกิดเนาะเจ้าเจ้านั้นการ์ตูนเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันไหมก็ว่าจะไปสอนขวัญสอนหวกใส่
ฮะ ไม่ไปแล้วเพราะว่า
มืออื่น
พอมาว่าง
เว้ยถ่ายอยู่ไหม
มาพ่อมาว่าง
กินเลี้ยงแล้วบ่
เอาเดี๋ยวเครื่องงานอยู่นี่ก็ได้เพิ่นเขาซื้อขายมาให้งานแกง
สิไปมื้ออื่นบ่
มือนั่งไป
เอาพอดีละมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เพราะว่าแม่พ่อเราบ่ว่าง
บาดนี้ก็สิชวนไปกินหมูกระทะตัวบัดนี้ไป
พอผู้ใหญ่แล้วก็ บ่ว่างคือกันแต่ว่ามืออื่นเจ้าพนักว่า
ซื้อมาแล้วเด้ ซีโร่
ครับผม
อ่า
โอ้
ยังส่งข่าว
ยเนาะ
มาแล้วแกงของมา
อ่ะแสดงว่าบ่ทันได้กลับบ้านบ่หรือว่ายังไม่กลับบ้าน
มามา
ไปหากินหมูกระทะเรียนเชิญ
อืม
ค่ะ
น้องนางเอกน้อง Nubon
เขา
ค่ะ
เออโตโต้
ยังแต่งตัวว่าสุภาพอยู่เธอ
แอดดี้ป้าไปกินหมูกระทะ
เขาบอกใส่ขาสั่นนี่คนแห่
กินหมูกระทะใส่
ที่สาว
ไงปาน
ค่ะ
โคราชซื้อให้
ใดเด้อ
เขา
ก็เลยไปซื้อมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
น่าสงสารเนาะสิบาทก็ว่ามีใจ
มันเป็นหมูกระทะดอกสีเป็นเสียบปลั๊กเอาเลย
เขากำลังสิว่าเอาโทษ
ขอบคุณค่
มันจังสิกินง่า
ไปใส่
ะ
ย
กำลังสิว่า
พอดีละ
นี่แล้วเนี่ยอันโทรมาส่งสิ
ไปกินหมูกระทะปั่น
โทรว่าว่า
กินหมูกระทะประจัน
อยู่เฮือนอยู่เฮือนซื้อมาแล้ว
เอ้ยโทษตอนไหน
ฮะไม่บอก
บ่
เอ้
กด
ยร้ายนะ
กดโทษแต่ว่าบ่ได้รับเด้กดโทษบ่ได้รับ
ร้ายนะ
โอ้ยเรียกออกจากใจเลยนะเนี่ยเธอ
อ่าเดี๋ยวอยากใจเลยมันเหลือมันเหลืออันเดียวทั้งร้าน
เออเออ
บอ
ไว้แนวไหนวะ
ให้ผมบอกอยู่บ่
ว่าว่าจังไหน
เออ
ผมแล้วพาไปซื้อ
ว่า
อ่
เออ
ว่าจังไหนเออเอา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 
นี่ล่ะผู้พาไปซื้อผู้เดิน
า
ไปไหนเค้กไปไหน
เลี้ยง
นี่เดี๋ยวผู้พาไปซื้อ
ตัวไหนถือกมูครับเพิ่นว่า
โอ้ยตัวไหนถือกูมู
โอ้ยมึงกลับเอาว่าเอาหน้าเอาตาถึงจังเวียดเนาะโอ
แม่นความเขาบ่ล่ะ
้ยเนาะ
ผู้บ่าวกี่จุกแล้วกี่อ่ะ
แม่นความเขาบ่
เออจังสันละเธอฮะ
แม่นความเขาบ่
มันก็เป็นความจริงอยู่นั่นล่ะ
อันไหนถูกสุดวะนี่
อันเขาไปฮอดเนาะเห็นแต่อัน
มาได้เลย
สวยมากเลย โอ้เล็บ
ร้านขายเค้กมาแต่โลละร้อยมาแต่เอาเค้กขายเป็นโลบ่ครับเจ้าดอก
อันนั้นหมูกระทะบ่
โอ้ยบ่อ่านมึงดีๆเนาะหมูกระทะข้างขางตัว
มันอยู่ห่างกันนะเขาก็ว่ามีหยังให้ดอกเธอ
นะครับน้องอุ้มนะครับฝากพี่น้องแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ
FC เฮาติดตามน้องอุ้มด้วยนะครับ
คอยกันแย่ซิ่งที่พี่
ส่วนพลุงกับบ่มีให้กันน่ะมา
ปีนี้มาสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
อ่า
เก็บมา
เดี๋ยว
เธอ
ผู้ป้าป้ากับแม่น้อง Nubon
เดี๋ยว
เขาก็แย่
พลุงพลุงกับบ่มีให้ดอก
นะครับ Nubon คนเดิมนะครับผม
โอ้เช้าแล้วลุงก็ได้
น่ารักเหมือนเดิมนะครับ
เอ้า
เอามันยังอีกวันหนึ่ง
แม่งว่ะ
เชีย
ยังก็บ่อยากเฮาอยากอายนะ
เอาเจะไปเฮ็ดที่ละสองคนน่ะ
อะไรเฮ็ดเนี่ย
โอ้ยจะเฮ็ดน้ำตาสิเสียแล้ว
โอ้
ว่าบ่แอนนี่ดีใจหรือใจเสียยังก่อน
อะ เจ้าใจใจบ่เออ
เออดีใจคือเสียใจวันเถอะ
เออ
เออถามพี่บ่
บ่ถามผู้หญิงบ่
วันเถอะ
โอ้ถามพี่
มันก็ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจค่ะดีใจ
จังไหนเจ้าจัง
ดีใจดีใจดีใจ
เจ้าจังกล้าไปเสี่ยงล้มเสี่ยงตายนะมันปานนั้นเอา
แน่
แต่มันก็สิปัวเจ้าของเอายาก
เอาชีวิตเจ้าของก็บ่รอดด้วยนะบ่ปอดว่าว่าจักปวงนั่นน่ะ
โอ้ย
มันหนีสบายได้ใจ
เอาอีหลีตัว
อืมมันอ่อนแอ
เอาคู่จิ้นคู่จิ้นคู่จิ้นบ้านดีเอฟว่าสันบ่เอาคือว่าดีแต่บ้านดีเอฟนึง
คันคันบ่คำบ่ได้แท้ๆซอดดอกกุหลาบขาวน่ะขาวสมน่ะ
อื ม บ่เป็นหยังไอ้ไอ้เห็น
เว้าโทรหายายบนอย่างนี้เฮาสั่งมันสิทันบ่ฮึยายบนยายบนก็ว่าได้คืออยู่ออกคำแท้ว่าซั่น
แต่เบิ่งของกูพี่บ้านเอเฮดนี่เขาจะเอาดอกกุหลาบดำพุ่น
โอ้ยดอกบัวเขาดอกบัวเนี่ย
เออ
ความหักดอกก็ความหักอมตะ
อันนี้ก็มีบ้านนะเขาติเนี่ย
บ้านฮักเอเฮบี
เออ
เออตาม
ไปเอาไปสามพยางค์เลย
มาหลายเลย
แอดบ้านฮักแอดไฮบน
โอ้ย
ถามเขาไป ถามเขาไป
เอา
นี่น่ะถามเขาเห็นบ่ถามเขาไปน่ะเขาว่าน่ะ
เขาเขาโยมกันสามคนเลยเนาะ
บ่
ปาดตอบสนาว่ายั่งเลยแตก
เขาไม่อยากเป็นที่สองเด้อค่ะ
เนาะบ่
กว่าเว้ย
บ่อยากอะไร
เออเบาเอาพอแล้ว
อ้าวโอเคค่ะขอบคุณค่ะวันนี้วันเกิดน้อง
เอาพี่เราชีพไปใช่ไหมล่ะ
น้องอุ้มนะคะ วันนี้น้องเกิดน้องอุ้มแล้วก็เราทีมงานพระเอกผู้เพิ่นบ้านคู่จินเพิ่นนั่นแหละนะครับ ก็เลยจัดเสื้อร์ไผ่ให้กัน
กินแหน่เธอ
เล็กๆน้อยๆครับพี่น้องครับจากทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับฝากติดตามสุ
ตามจริงเขาเกิดจากเมื่อวานแล้ว เห็นไหม
บอ
ขุสุขคนนะพี่น้องเด้
กับมือนี่ละมือเกิดนี่
อนะครับขอบคุณคร
เอาแต่ว่าเมื่อวานัเขานั่นมา
บ